คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็คในเกม ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยมั่นใจ สนใจแพ็กเกจไหนสอบถามเพิ่มเติมที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่าง คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive กันบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของระบบ craft เกมนะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าระบบ craft มันก็คือการสร้างของสร้างอุปกรณ์ครับผม โดยการอุปกรณ์ที่เราสร้างเนี่ยจะเอาไปใช้ได้เยอะมากๆหลายๆอย่าง ซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะต้องการ craft อะไรนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยระบบ craft ครับผมจะเข้ามานะครับผมตอนที่เมื่อเราเดินเรื่อยๆเสร็จปุ๊บระบบ craft อยู่ตรงนี้ครับผมและมันจะทำการปลดล็อกมา ของที่เราจะได้จากการ craft ครับผมก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับของขวัญเอาให้ตัวของนักเรียนนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของคาเฟ่มาแต่งร้านนะครับผมเพื่อเพิ่มในส่วนของการได้เงินและก็ stamina ที่เราจะได้มาตรงส่วนนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยจะมีคำถามกันมาเยอะว่าทำยังไงครับผมให้ความสัมพันธ์เราขึ้นไวทำยังไงเอาของมาแต่งร้านนะครับผมตรงส่วนนี้แน่นอนครับผมสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้ก็คือระบบ craft ของครับ มาดูดีกว่านะครับโดย craft ของครับผมการ craft ของขึ้นมาเนี่ยมันจะใช้อุปกรณ์ชนิดหนึ่งก็คือ keystone นะครับผมนี่เลยนะครับโดย keystone ตัวส่วนนี้เนี่ยเราหาจากไหนครับ keystone นี้เราจะสามารถหาได้ครับผม1ครับผมก็คือการทำภารกิจประจำวันนะครับผมรวมถึงภารกิจประจำสัปดาห์ครับเราจะได้ keystone เข้ามานะครับ2คือการทำกิจกรรมนะครับผมบางครั้งกิจกรรมที่เราเข้าลงไปอีเวนต์หลายๆอย่างที่เราออกมาเนี่ยมันจะให้ keystone มาด้วยนะครับและ3ครับผมก็คือแต้มเกลือครับผมจากการเปิดกาชานะครับเมื่อเราทำการเปิดกาชาขึ้นมาปุ๊บนะครับผมมันก็จะมีพวก10 roll พวกนี้มาสะสมเป็นแต้มสะสมนะซึ่งถ้าเกิดครบ200แต้มนะครับผมมันก็จะเป็นการการันตีตัวละครตัวนั้นให้เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการตัวละครตัวไหนในตู้นั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดมอหมดช่วงอีเวนต์ขึ้นมาปุ๊บแต้มตรงนั้นจะถูก reset ทันทีกลายเป็นแต้ม keystone ทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครต้องการเอาการันตีนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องเปิดให้หมดภายใน season เกมนี้จะไม่มีการสะสมแต้มการันตีนะครับผมหมดแล้วคือหมดเลยนะครับผมต้องเปิดให้หมดภายใน season นั้นนะครับถ้าเกิดเราไม่เปิดหมดขึ้นมาปุ๊บพอหมดช่วงหมดเวลาช่วงกิจกรรมในการเปิดตู้กาชานั้นแต้มที่เหลือทั้งหมดจะหายเปลี่ยนถูกเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของแต้ม keystone แทนครับโอเคพอเรามี keystone ขึ้นมาปุ๊บเราก็เลือกทำการสร้างของขึ้นมาโดยการใส่ของ keystone เยอะๆเนี่ยมันก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยสามารถได้ของขั้นสูงตามไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิด เรามีของขั้นสูงเนี่ยถ้าเกิดเราใส่1ชิ้นครับผมก็เป็นการสร้างได้แล้ว1ชิ้นแต่ถ้าเกิดเราใส่เพิ่มขึ้นมาจนเต็มเกรดขึ้นมายับครับผมนะก็สามารถจะทำเป็นของขั้นสูงได้นะครับถามว่าพี่ครับผมถ้าผมมีไม่เต็ม5ล่ะถ้าผมมีไม่เต็ม5ผมสามารถทำได้ไหมคำตอบคือทำได้นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรามีแค่1ชิ้น เราก็สร้างได้แล้ว ถ้าเกิดมี2ชิ้นล่ะ ถามว่าใส่แค่2ชิ้นได้ไหมก็จะได้มา ถามว่ามันเพิ่มอะไรได้ มันแค่เพิ่มในส่วนของโอกาสที่เราจะได้ของขั้นสูงตามไปด้วยครับ ดังนั้นไม่แนะนำนะครับผมถ้าจะใส่แค่2ชิ้นนะครับ แนะนำไปเลยว่าจะใส่1ชิ้นหรือ5ชิ้นไปเลยละกันนะ ให้เกรดมันเต็มไปนะครับ ซึ่งก็ยังไงก็ไม่แนะนำให้ใส่ 5 อยู่ดี แนะนำให้ใส่ทีละ1ครับผม เพราะว่ามันเป็นการสุ่ม random นะครับผม บางครั้งใส่เต็ม 5 มาก็ใช่ว่าจะได้ของขั้นสูงสุดมานะครับ ดังนั้นมันแค่เพิ่มโอกาสเฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่คิดอะไรมากมายไม่อยากเปลืองของอยากสร้างเรื่อยๆ แนะนำใส่ 1 ชิ้นนะครับผมหรือเอาให้มันเต็มวงกลม 1 อันนะครับแค่นี้ก็ถือว่าพอเรียบร้อยแล้วครับพอเรากดขึ้นมาปุ๊บนะครับผมตรงส่วนนี้มันจะมีการแบ่ง step ออกมา เป็นการสั่งของชนิดว่าเราจะต้องการสั่งของชนิดไหนออกมา ทีนี้อธิบายครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมอันแรกเลยคือสัญลักษณ์อันนี้นะครับ อันนี้คือถ้าเป็นสัญลักษณ์ตรงส่วนนี้นะรูปดาวนะครับผมตรงนี้มันจะเป็นการเน้นในการสร้างของการ up level skill นะครับผมมีหลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พวก skill ท่าไม้ตาย EX skill หลาย ๆ อย่างครับผมพวกสมุดตำรานะครับผมในการ up level skill เป็นหลักเลยนะครับผมตรงส่วนนี้ก็คือเกี่ยวกับพวก skill ทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ อันนี้คืออันแรกครับผม อันนี้คือเกี่ยวกับ skill ตัวละครนะครับ ถัดมาครับผมอันที่2ครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ up level นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกการใส่ของเติมเลเวลให้กับตัวละครนะครับผมตรงส่วนนี้ซึ่งก็หลักๆก็อยู่ที่การ up level เป็นหลักเลยนะครับผมถ้าเกิดขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับอันนี้คือการ up level นะครับ อันต่อไปอันที่3ครับอันที่3จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ อันนี้คือของแต่งคาเฟ่แต่งบ้านนะครับผมถ้าเกิดขึ้นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับคาเฟ่เกี่ยวกับบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นสัญลักษณ์รูปดอกไม้ครับผมก็คือเป็นของขวัญครับผมอันนี้ก็คือของขวัญให้กับตัวละครนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ตัวละครตรงนี้ก็คือนักเรียนหลาย ๆ อย่างเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครของเรานะครับ โอเคนะอย่างที่ผมบอกไปก็มีแค่4ประเภทนี้เท่านั้นนะครับต่อไปครับผมก็คือเราต้องการจะทำอะไรเราก็ดูเอาตามความเหมาะสมดอกไม้เนี่ยส่งของขวัญให้นักเรียนไหมเห็นไหมครับผมอันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวกวัตถุดิบพัฒนานะครับผมก็คือของ up level อันนี้ก็คือคาเฟ่ครับผมซึ่งแน่นอนมันจะมีในส่วนของวาเลนไทน์ด้วย อันนี้ก็คือลักษณะการวางธีมครับผมมันจะเป็นธีมของคาเฟ่ครับผมถ้าเกิดใครต้องการจัดของคาเฟ่ชิ้นไหนนะครับผมก็วาบนหาตรงส่วนนี้ได้นะครับเช่นเดียวกันครับผมอันนี้ก็คือเป็นประกายขั้นสูงวัตถุดิบขั้นสูงนะครับผมอันนี้บ่งบอกคืออะไรครับผมขั้นสูงนี่ก็คือมันจะเป็น เกี่ยวกับ ของ up skill level สูงๆครับผมก็คือจะระดับสูงไปอีกหนึ่งขั้นนะครับและถัดมาครับผมก็คืออันนี้วัสดุลงยุคก็เหมือนเดิมนะครับผมพวกเกี่ยวกับการ up level อีกเช่นเดิมครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครต้องการนะครับผมของขั้นสูงเนี่ยเราก็ดูเอานะครับว่ามันจะมีขั้นสูง แล้วมันจะมีสูงสุดด้วยนะครับมันจะมีสูงสูงสุดพวกนี้นะอันนี้ก็คือสูงครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ผมอยากได้เกี่ยวกับการ มาใส่แต่งร้านคาเฟ่มากกว่าครับผมดังนั้นผมก็เลือกแต่งคาเฟ่ซึ่งแน่นอนว่าระดับพวกนี้ก็ต้องดูเอาอีกทีว่าของที่ออกมาเนี่ยจะเป็นระดับสูงแค่ไหนนะครับซึ่งก็ออกมาปุ๊บมันจะเป็นการพัฒนาไปหนึ่งขั้น ตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็เป็นการบ่งบอกว่าเราต้องการเพิ่มระดับให้เป็นขั้นสูงแค่ไหนนะ เราก็สามารถใส่ของพวกนี้ได้ครับผมซึ่งตอนนี้ผมไม่มีของเฟอร์นิเจอร์เลยมาให้ใส่ดังนั้นก็เลยอัพไม่ได้นะครับ และถ้าเกิดเราอัพขึ้นมามีของอัพขึ้นมาคืออะไรครับผมมันก็เป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ระดับขั้นสูงให้ออกมาดีขึ้นซึ่งก็ไม่แนะนำนะครับผมย้ำว่าไม่แนะนำให้ใส่นะเพราะยังไงมันก็อยู่ที่โชคอยู่ดีพอเราเริ่มการสร้างขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นการทำการออกมาว่าเราจะออกมาเป็นอะไรซึ่งเราสามารถรู้ได้เลยจากจำนวนระยะเวลาครับผมที่ออกมามันจะมีตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงนะครับผมครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับผม3ชั่วโมง5ชั่วโมงและก็6ชั่วโมงยิ่งนานแปลว่าของยิ่งขั้นสูงตามไปด้วยนะครับยิ่งอยู่นานของยิ่งเป็นขั้นสูงนะเราก็สร้างมาครับผมแล้วก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ ทำการสุ่มออกมาอีกทีหนึ่งครับเราก็ดูซิเป็นอันไหนบ้างนี้มอบของขวัญนักเรียนนะครับอันนี้วัสดุพัฒนา รายงานนะครับ ขั้นสูงเห็นไหมครับผมขึ้นขั้นสูงขั้นต่ำโอเคเราอยากได้ของดีก็ต้องเป็นขั้นสูงแหละครับผมก็เลือกอันนี้นะครับผมเป็นเกี่ยวกับของ up skill ขั้นสูงนะครับปึ๊บ เราไม่สร้างขึ้นมาปุ๊บทีนี้เราก็ต้องมาลองอีกทีหนึ่งว่าเราจะได้ระดับไหนนะครับ3ชั่วโมงก็ประมาณกลางๆครับผมขอประมาณแลนะ อีกทีนะครับ ปึ๊บ up level ไม่เอา ขั้นสูงขั้นต่ำ ขั้นกลาง ดีสุดก็ขั้นสูงนะครับผมขั้นสูงนะเราเอาขั้นสูงมากันละกันนะครับ โอเคครับผมแล้วก็สร้างขึ้นมาครับ เอาขั้นสูงไว้ก่อนแล้วกันขั้นต่ำขั้นกลางเราไปซื้อเอาก็ได้นะเห็นไหมก็3ชั่วโมงกว่าๆครับถ้าเกิดเราขี้เกียจรอเราก็กดสร้างทันทีครับผมและใช้ตั๋วทุกอย่างนี้ตั๋วพวกนี้เอาจริงๆนะไม่ต้องซีเรียสครับผมใช้ได้เลยเพราะว่าปกติเราก็มันก็ drop ในส่วนของการลงด่านภารกิจทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รับเลยนะครับ เป็นของ2ดาวนะครับ ครับผมตามนี้เลยครับเห็นไหมขั้นสูงครับผมก็เป็นรายงานขั้นสูงนะ ปึ๊บ โอเคครับผมเครื่องที่ไร้ประโยชน์ <laughs> โอเคตามนั้นไป โอเคครับเราที่เหลือก็เอาของมาอัดใส่คาเฟ่นะครับหลักๆทีนี้เราก็เพิ่มในส่วนของแต้มคาเฟ่ให้เราเยอะขึ้นนะครับ
恥ずかしいけど、ありがとな。
เปลี่ยนพื้นให้เรียบร้อยครับ สวยละเรียบร้อยนะครับโอเคดูดีขึ้นเยอะนะครับดูดีมีชาติตระกูลขึ้นเยอะร้านเรา
一番面白いこと？
โอเคครับผมอันนี้ก็คือแนวทางการคราฟครับผม
まあそりゃあ勝つことだな。
ถ้าเกิดท่านไหนที่อยากจะสร้างของดีๆตรงส่วนนี้ก็ต้องวัดในเรื่องของโชคตามไปด้วยครับผมและรวมถึง keystone นะครับเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับผม keystone เราสามารถจะหาเพิ่มเติมได้อย่างนึงก็คือในส่วนของการเติมเงินครับตรงส่วนนี้อันนี้ก็หากเราต้องการแพ็กเกจครับผมก่อสร้างขึ้นมาตรงส่วนนี้นะเราก็จะได้ในส่วนของ keystone มาด้วยนะครับนี่นะมันจะมีพวก keystone ครับผมวัตถุดิบในการสร้างขั้นต่ำขั้นกลางขั้นสูงครับผมพวกนี้ก็เอามาใช้ในการสร้างได้ด้วยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าวัตถุดิบมันน้อยนะก็สามารถใช้พวกนี้ครับผมในการสร้างขึ้นตามไปได้นะครับ โอเคนะครับผมหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ